สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม รถเกี่ยว หัวบิด สามแถวของ ของเกษตรพัฒนานะครับ เป็นเจ้าช้างไวไฟ หัวบิดสามแถว ตัวกลางนะครับ ไม่ใช่ตัวใหญ่ เป็นของคุณปกากรนะครับ บ้านอยู่แม่เปิล สนใจ หรือจะจ้างไปเกี่ยวที่ไหน เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ เกี่ยวดีเกี่ยวสะอาด ต้องปากากรนะครับ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวมาชมกันครับ อ่า ตอนนี้เริ่ม เกี่ยวตัดหัวงานก่อนนะครับ อันดับแรกตัดหัวงาน ข้าวโพดหัวงาน จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ พอดีดินตรงนี้มันเป็นดินถมใหม่ครับ เลยข้าวโพดขึ้นไม่ค่อยสวยครับ พันธุ์ข้าวโพดเป็นของ จี ที เจ็ดศูนย์เก้า นะครับ ของโกคอนด้า ชื่อพันธุ์ว่า จี ที เจ็ดศูนย์เก้า เป็นพันธุ์ใหม่นะครับ ฝักใหญ่ ลำต้นแข็งแรงครับ ทนแล้ง ทนน้ำ ราคาไม่แพงครับ พันธุ์นี้ ฝักใหญ่ เม็ดเป็นเม็ดสามหุนครึ่งนะครับ แปลงนี้หยอดไร่ละสามโลสอง สามโลสามไม่เกินนะครับ พันธุ์นี้เหมาะสำหรับหยอด หยอดห่างๆนะครับ หยอดถี่จะไม่ค่อยดีครับ ตัดหัวงานอยู่ประมาณสามรอบนะครับ เวลา ขับรถจะได้ไม่ลำบาก ที่เรียกหัวบิดมาเกี่ยวก็เพราะว่าข้าวโพดมัน ล้มนะครับ เพราะว่าหัวบิดมันจะเกี่ยวข้าวโพดล้มๆได้ มันจะชอนขึ้นมาเหมือนรถตัดอ้อยครับ ตอนนี้รับงานอยู่ไร่ละหกร้อยนะครับ เขตอุทัยธานี พื้นที่ใกล้เคียง ถ้ามีจำนวนมากๆก็ คุยกันหลังไมค์ได้ครับ คุยง่ายเป็นกันเองครับ รถใหม่ ไม่มีปัญหาแน่นอนครับ บรรทุก บรรทุกได้อุ้มละประมาณ ตันห้าถึงตันเจ็ดนะครับ ไม่เกินสองตันได้อยู่ครับ เกษตรพัฒนาเจ้าช้างไวไฟ กระเถาเยอะครับ แปลงนี้กระเถาดุ ถึงมีหญ้ามีกระเถาก็เกี่ยวได้สบายนะครับ เสียหายน้อยครับ รับประกันคุณภาพ ปากกร เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวโพด เกี่ยวถั่ว เรียกใช้บริการได้ครับ เกี่ยวยาวๆเลยครับแปลงนี้ สี่ขาครับ สี่ขาเต็มอุ้มครับแปลงนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างบนกันครับ อ่า ตอนนี้มาถึงข้างบนแล้ว จะให้มาดูวิธีการ บิดหัวข้าวโพดนะครับ เอาลืมไปข้าวโพด อันนี้อายุ หนึ่งร้อยสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยสิบห้าวันนะครับ ยังไม่ค่อยได้กำหนดเกี่ยวเท่าไหร่ครับ พอดี กลัวฝนจะตกนะครับ ก็เลยต้องรีบเกี่ยวก่อน ความชื้นก็คงอยู่ประมาณ สามสิบห้า สามสิบสี่ สามสิบห้า นะครับ ไม่เกิน สามสิบหก ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ อ่า